บางทีเราอาจจะเป็นลูกหลานของท่านปู่พญานาคก็ได้ เพราะเราเป็นคนที่ชื่นชอบพญานาคมาก แล้วก็เป็นคนที่มหัศจรรย์มาก เราเกิดมามีหน้าตาที่สวยงาม มีดวงตาที่สามารถมองเห็นจิตใจของคนได้ และหูที่สามารถได้ยินเสียงได้ชัดเจน เราเป็นคนที่ชื่นชอบพญานาคมากๆ เราเป็นคนที่ถ้าเกิดว่าเราเห็นพญานาคสีขาวกับสีเขียวเราจะชอบมาก เพราะว่าสีเขียวคือสีของพ่อปู่ศรีสุโธ ส่วนสีขาวคือสีของแม่ย่าศรีปทุมมา เรารู้สึกชื่นชอบพญานาค เมื่อเรามองเราจะรู้สึกสบายตา เมื่อเรามีเรื่องทุกข์เราจะอธิบายให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์บนฟ้าได้ฟัง เราเป็นคนที่ชอบสวดมนต์มากๆ บ้านพ่อแม่เราเป็นคนที่สวดมนต์ และเรามีสมบัติของพญานาคเยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นลูกแก้วพญานาค กำไลพญานาค เราเป็นคนที่ชอบฟังเสียงของพญานาคมาก ถ้าเราได้เห็นตัวตนของท่านจริงๆ เราก็อยากจะบอกท่านและเราก็อยากจะเห็นท่าน เพราะว่าเราไม่มีความกลัวเลย เพราะเราเห็นว่าท่านเป็นคนที่คุ้มครองเรามาเสมอ พญานาคเป็นสิ่งที่ทุกคนจะต้องรู้จักท่านนะ เพราะท่านคือคนที่คุ้มครองบ้านเมืองของเราในยามน้ำท่วม และน้ำท่วมเมื่อปีที่แล้วก็คือเกิดจากการที่ท่านมาพ่นน้ำเพื่อที่จะล้างคนชั่วออกไป และเพื่อนๆก็ชอบบอกเราว่าทำไมตาถึงชอบเปลี่ยนสี เดี๋ยวก็เป็นสีน้ำตาล เดี๋ยวก็เป็นสีแดง เดี๋ยวก็เป็นสีดำ เดี๋ยวก็เป็นสีเขียว แล้วทีนี้วันนั้นเราเข้าไปหาแมวในป่า ในป่าก็จะมีพวกหนามเยอะแยะมากมาย เราก็โดนปักกลับมาเป็นแผล หลังจากนั้นเรานอนตื่นเช้ามาก็มีรถเกตมาเกตจนไม่มีต้นไม้ไม่มีหนามแล้ว เราเป็นคนที่ชอบเข้าวัดทำบุญมากๆ เราชอบเข้าวัดมากๆ ชอบทำบุญ ชอบนั่งสมาธิ เรามีพลังวิเศษที่ว่าเราคิดอะไรสิ่งนั้นก็จะเกิดขึ้นมาทันที เรามีพลังวิเศษตรงที่เราเกิดมามีความสามารถหลายอย่าง และเกิดมามีหน้าตาที่ดี ฐานะครอบครัวตระกูลของเราก็เป็นฐานะที่ดี เราเป็นคนที่นิสัยปากร้าย แต่ว่าใจลึกๆเป็นคนดีมากๆ สัตว์เล็กสัตว์น้อยเราก็สงสารไปหมด ไม่ว่าจะเป็นมดตัวน้อยๆเราก็ยังสงสารเลย หมาแมวทุกตัวคิดถึงเราหมดเลย หมาทุกตัวแมวทุกตัวสัตว์ทุกตัว เมื่อเราเห็นมัน มันไม่เคยมาทำร้ายเราและเราก็ไม่เคยทำร้ายมัน เพราะเรามองเห็นใจลึกๆของมัน มันเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสาร แต่แค่โดนถูกเลี้ยงมาแบบผิดวิธี มันก็เลยกัดคนนะคะทุกคน ถ้าเกิดว่าทุกคนเห็นหมาหรือว่าเห็นอะไรนะ ที่มันจะเข้าใกล้ทุกคนทุกคนนะคะ ต้องดูก่อน ทุกคนต้องอยู่นิ่งๆ ทุกคนไม่ต้องไปแบบ เฮ้ย เข้ามาสิ เข้ามาสิ อย่างนี้นะคะ เราเป็นคนที่สัตว์รักเรามากๆเลยนะ เราเป็นคนที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์มากๆ แบบว่าเราชอบเล่าประวัติศาสตร์มากๆ นานๆทีเราจะมีเพื่อนที่สามารถพูดถึงประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ เราชอบมากๆ เราชอบเล่ามากๆ และอีกอย่างเราเป็นคนที่มีเขี้ยวเหมือนพญานาคอะทุกคนมีฟันแหลมๆออกมา และเราเป็นคนที่ชอบเล่นน้ำมากๆ คือแบบว่าชอบเล่นน้ำใสๆนะ ไม่ชอบเล่นน้ำขุ่นๆ แล้วก็ชอบความหรูหรามากๆ ชอบความหรูหราเหมือนพญานาคเลยอะทุกคน เวลานอนเราก็ชอบนอนขดแบบขดจนหัวเข่ามาถึงหน้าเลยอะ เรานอนขดแบบชอบนอนขดมากเลยแบบนอนขดเหมือนพญานาคเลยจนแบบเพื่อนเราบอกว่าเป็นพญานาคหรือเปล่าเนี่ยทำไมถึงนอนขดจังเลย บ๊ายบาย